เปิดเผยเหตุผลเบื้องหลังที่ Apple เลือกเปลี่ยนจากไทเทเนียมกลับมาใช้วัสดุอะลูมิเนียมใน iPhone 17 Pro การเปิดตัวของ iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max ทำให้เห็นชัดเจนว่า Apple ได้ปรับเปลี่ยนวัสดุหลักจากไทเทเนียมที่เคยใช้ใน iPhone 15 Pro เมื่อปี 2023 กลับมาใช้เป็นอะลูมิเนียมอีกครั้ง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความสงสัยแก่แฟนๆ และผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีไม่น้อย แต่ที่นี่แหละคือจุดที่เรื่องราวยิ่งน่าติดตาม เพราะการเลือกใช้วัสดุอะลูมิเนียมในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกลับไปใช้วัสดุเดิมโดยไม่มีเหตุผล แต่ซ่อนด้วยเป้าหมายในการยกระดับทั้งด้านประสิทธิภาพความทนทาน และการจัดการพลังงานของอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับยุคสมัยใหม่มากขึ้น โครงสร้างของ iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max จึงมาในรูปแบบ ยูนิบอดี้ ที่หล่อขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียมผ่านกระบวนการให้ความร้อนที่ทันสมัยด้านการออกแบบเน้นให้ทุกชิ้นส่วนทำงานประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ภายในจรดภายนอก เพื่อรองรับการใช้งานหนักๆ เช่นการตัดต่อวิดีโอเล่นเกมกราฟิกสูง หรือการประมวลผลโมเดลภาษาขนาดใหญ่ Apple ได้ชูจุดเด่นของชิปเซ็ต Apple A19 Pro ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อทำงานคู่กับระบบระบายความร้อน Vapor Chamber เป็นหลัก โดยระบบนี้ช่วยลดความร้อนสะสมจากการใช้งานในระดับสูง ทำให้อุปกรณ์สามารถประมวลผลได้อย่างราบรื่นและไม่เกิดความร้อนจนส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในระยะยาว นี่จึงเป็นคำตอบว่าทำไมอลูมิเนียม ซึ่งมีคุณสมบัติในการนำความร้อนได้ดีกว่าไทเทเนียม จึงถูกเลือกนำกลับมาใช้ใน iPhone 17 Pro เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกระจายความร้อนและช่วยรักษาความเสถียรของชิปหลักในขณะทำงานหนักต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังช่วยให้ชิ้นส่วนภายในภายใต้สภาพการใช้งานจริงมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นอีกด้วย นอกจากมุมมองด้านวิศวกรรมแล้ว Apple ยังมองเห็นข้อได้เปรียบด้านการผลิตจำนวนมาก เมื่อใช้วัสดุอลูมิเนียม ซึ่งช่วยให้สามารถนำเสนอเฉดสีใหม่ที่หลากหลายและโดดเด่นใน iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max เช่นสีเงิน Silver สีส้ม Cosmic Orange และสีน้ำเงินเข้ม Deep Blue อันเป็นเอกลักษณ์ที่สื่อถึงความล้ำสมัยและแฟชั่น ส่วนนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนมักมองข้ามไปแต่การเลือกวัสดุที่เหมาะสมยังส่งผลต่อความยืดหยุ่นในการออกแบบสีสันและความรู้สึกของสินค้าเมื่อถือใช้งานจริงไม่แพ้เรื่องฟังก์ชัน ในขณะเดียวกัน Apple ก็ได้เปิดตัว iPhone Air รุ่นที่บางที่สุดในประวัติศาสตร์ของแบรนด์ด้วยความบางเพียง 5.6 มิลลิเมตร เพื่อเน้นความคล่องตัวและความสะดวกสบายในการพกพารุ่นนี้จึงยังคงใช้กรอบไทเทเนียมเกรด 5 เพื่อคงความแข็งแรงความทนทานเชิงโครงสร้างแม้เครื่องจะบางมากก็ตาม นี่คือความน่าสนใจของยุทธศาสตร์วัสดุที่ Apple เลือกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์แต่ละรุ่น ซึ่งชวนให้ตั้งคำถามว่าในอนาคตเราอาจได้เห็นการกลับมาของไทเทเนียมหรืออลูมิเนียมในรูปแบบไหนเพิ่มเติมอีก หรือว่าพวกเขาจะพัฒนาเทคโนโลยีวัสดุใหม่ที่ผสมผสานข้อดีของทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวัสดุใน iPhone รุ่นนี้ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่อประสิทธิภาพและการใช้งานจริง หรือเป็นก้าวถอยหลังทางนวัตกรรม ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์เลยครับ